ดูนะคะดูนะคะโอ้โห อาบน้ำแบบไม่ใช่ธรรมดานะอาบแบบ เออเออ เออ ถูหน้าถูหน้าหน่อยหน้าตามอมแมมเออ เออให้พ่อถูให้ให้พ่อถูให้ ดูตรงหน้าตรงขี้ตาน่ะ ตรงตา เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ถอยถอยอย่ามาถูเตียงถอยถอย เอา ทำยังไง นั่งให้พ่ออาบน้ำให้เลยนะคะเอ้ย อาบด้วย เออให้พ่อถูให้สะอาดสะอาดลูกเออ เอาถู ดูค่ะ โอ้ดูค่ะเอ้ย
รอเถอะวะ
อาบน้ำเสร็จก็รูปหล่อหน่อยเนาะ ไม่มอมแมมนะ
แหมเฮ้ย
เอาเอา เอา
อะไรเนี่ยนิ่ง
นิ่ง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 ให้พ่อขัดถูให้น่ะนะให้เรารอน่ะนะ เออ ขี้ใครขี้ใครนิ่งดีๆ
นิ่งนิ่ง นิ่ง
นิ่งนิ่ง ถูขี้ใครออก ถูเสร็จค่อยเอาน้ำล้าง
ตะคอใหญ่เด้อมันนี่เด้อตะคอใหญ่เด้อ ดู
โอ้ดูพุง พุงปิ้น พุงปลิ้นโอ้พุงปลิ้น <laughs> โอ้โอ้ทำยังไงพุงปลิ้นแล้วทีนี้ โอ้ดู ดูมา เออพุงปลิ้นแล้วทีนี้ เอาถู
โมละ ไม่เนาะไม่
จะเอาใบขนุน เอาดึงเอาใบขนุนน่ะเออดึงลงมาลูกดึงลงมา โอ้
เฮ้ย
งานหนึ่งก็ดีใจ
เดี๋ยวนี่แม่นี่
มาล้างก่อนล้างก่อนถูขี้ใครออกแล้วยังไม่ได้ล้าง
มาเฮ้ย นี่
เออเขาจะไปนอน <laughs> เขาจะไปนอนเออ <laughs> โอ้ โอ้ยหนุนเสียงแม่เขาเรียกหาลูกชายแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าลูกชายออกมาไม่ได้คิดถึงแม่เลยนะ
แน่เด้อ
มาทางนี้จะเข้าไปในตรงรถน่ะนะ
ใจเจริญคือใจมันตาม ใจมันตามที่นี่ใจเจริญรู้
คันคันคัน โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้จะทำยังไงไม่รู้ อยู่ซื่อๆบ่เป็นเลยเนาะ โอ้เด็กหน่อยไหมโอ้โหโหโหเสาบ้านพังเสาบ้านพัง
เอา
พลจะขึ้นไปไหนแล้วไปแล้วค่ะ ไปเดินหน่อย เดินดูก่อนสิว่าเขาออกมายัง ค่อยๆค่อยๆ ไปแล้วนะคะน้องวาไปแล้ว น้องวาไปหา ว่าเมื่อไหร่ขบวนจะมา พอพลพาเดินไปก่อนนะพาเดิน โอ้ พอพล พอพลดูทางหลังนี่กำลังมานี่ โอ้นี่เขาเต็งโลมาแล้วนะคะ เต็งโลมาแล้วสองเชือกนี่ใครเนาะ พ่อหนุ่มเสกกับหนุ่มรูปหล่อขวัญเมืองแน่ๆเลยนะคะ เต็งโลมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เดินตามมาด้วยสาวรุ่งฟ้าและก็อีกเชือกข้างหลังนู่นใครเนาะนี่ กำลังจะไป เดินมา น้องวายยังไม่ได้แต่งโลเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ โอ้หนุ่มรอยังรอเลย มีควานเชือกควานเชือกเดียวนะ <laughs> ควานคนเดียวบังคับสองเชือก โอ้โหหนุ่มรอนะหนุ่มรอ เหมือนช้างแฝดเลยอะ <laughs> เนาะ พ่อเสกกับขวัญเมืองบ่ฮือแซมบ่
ครับ ปัดเมืองตามหลังนู่น
เหรออันนี้พ่อเสกกับ แซม สั้นนะคะโอ้หล่อมากๆเลยนะคะ ไปแล้วน้องวา บอกน้องวามาแต่งตัวหน่อยเด้อ ลายซ้อน พ่อเสกกับ แซมสั้นหนุ่มหล่อนะคะ ไปแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วย ใครนี่ ขวัญเมือง อันนี้ พี่ขวัญ นะคะหล่อมากนะเดินตามพ่อหนุ่มเสกกับ พ่อ แซมสั้นเนาะ เออเหอ ควานพา นำท้ายขบวน ไปเลยไปเลยเออเหอ บอกน้องวามาแต่งตัวหน่อยเด้อ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปรอตั้งแถวกันอยู่ที่นู่นนะคะ ไปรอตั้งแถวกันอยู่ที่บ้านพลเงินเนาะบ้านของน้องฟิล์ม นะคะ เดี๋ยวน้องวาเดี๋ยวพ่อพลพาไปให้ตัวแห้งก่อนแล้วถึงจะกลับมาแต่งตัว สาวรุ่งนะคะสาวรุ่งฟ้า ไปแล้วค่ะ เดินตามกันไปแล้วนะ ไปตั้งขบวนกันอยู่ที่นู่นโอ้ยขบวนจะมาแล้วนะคะ มาแล้วขบวนจะมาแล้วนะคะ น้องวายังไม่ได้แต่งโลเลยเดี๋ยวพ่อพลพาน้องวามาแต่งโล กำลังมานะคะนู่น พ่อพลกำลัง พามาแต่งโล ขบวนก็รอกันอยู่ที่นู่นนะคะ กำลังจะมาแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะไปเรียกพ่อโพนพาลูกชายมาแต่งรอก่อนนะคะ
ครับ ก็เดี๋ยวก่อนนะครับ